ไอเวลาในการสร้างเกมเนี่ยใช้แค่เดือนเดียวเพราะงั้นมันอาจจะมีบั๊กบ้างกำลังแพทอยู่
คงไม่เหี้ยกว่าไปทาคอฟหรอกไอ้เหี้ยเชื่อกูดิโฮโฮโฮเห็นปะ
เออว่ะโฮโฮโฮ
โอ้ มึงลองล้วงเข้าไปในไอ้นี่ดิถุงเท้าดิเออเหี้ยมีเหี้ยอะไรวะ
ถุงเท้าอ่ะ มีอะไรไม่มี
มึงเดี๋ยวมึงลองหันไปดูประตูดิไอ้ข้างนอกห้องอะไอ้เหี้ยทำไม ความแตกต่างไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมีดูดาวบนฟ้าด้วย
ไหนเฮ้ยยึดเข้
นี่ไง ซานตาคลอสอะเข้าปล่องไฟไม่ได้เว้ย น่าจะแบบว่าโดดแบบจอห์นซีน่าทะลุเลยปุ้ง
เอ่อตื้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 อ ตื้อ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  อ่า
เฮ้ยมีเลือดมีเลือด
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยอะไรวะ
เมียมึงเป็นเมนเมียมึงเป็นเมนแน่เลย
แล้วไปเช็ดเชี่ยอะไรหมอนกูตบแม่งเลยอะ
เออไอ้เหี้ย
ไปเช็ดหมอนไอ้เหี้ยไปซักให้กูไปเปิดของขวัญ
ซานต้าส่งกล่องมา อุ้ย
อะไรวะ
ลูกบอลไงไปประดับให้เลือกสีเลือกสี
อ๋อ เอาไปไป ไอ้ไปประดับสีแดง
สีแดงแรงสามเท่าไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมมันงอกงั้นน่ะ
<laughs> คุณจะรู้
ไอ้เหี้ย
คุณจะรู้ไหม
คิวคืออะไรอ่ะกดคิวคืออะไรโอ้โทรศัพท์
อ๋ออ๋อ list ว่าต้องทำอะไรบ้าง
quest ปะ อ๋อ
อ่าอย่างแรกเสร็จแล้วอย่างต่อไปคือที่อะไร
เออให้ทำอะไรไม่เห็นบอกเลย
ทัวร์บ้านก่อนแป๊บนึง คุกกี้อะ
แคทเชียร์อุ้ย
ขนมผิง
คุกกี้ของใคร เออโดนตัดแขนไปไม่นะ
ไอ้ คิดถึงไอ้ตัวนั้นอะอุ้ย
เอ้ย เออใช่ใช่ใช่อยู่ในเช็คปะ
เสียงนะ <laughs> ที่โดนแดกอะ
เฮียน่ากลัวไอ้สัตว์
ยังอันนี้อะไรอ่ะก็คือเหมือนครอบครัวไปทำงานช่วงวันหยุดคริสต์มาสนะไม่ได้กลับบ้านมาดูลูกไงไอ้เหี้ยทิ้งแล้ว
อืม ไอ้เรื่องนี่ไอ้นี่ไง
Home Alone.
โจรไงมึงเคยดูวะเดี๋ยวมันจะมีโจรมาหามึงสองตัวมึงเตรียมตัวเลย
อ๋อ ไอเด็กที่มันสร้างกับดักทั่วบ้านอะนะโอ้ย
เออ เออเดี๋ยวมันจะนอนเอาปืนอยู่หน้าประตูอะโคตรเท่
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
เอ้า
เอ้า ไอ้เฮียไอ้เฮียไหนทำแตกอ่ะเฮียเหยียบน้ำบาดนะ อุ้ยอุ้ยเฮ้ยอะไรแตกอ่ะ
เอ้ย เสียงทิ้งขยะมันเป็นเสียงแตกมันตุฟัก
เอาเหรอ
มีไหม
เฮียกูกลัวนึกว่า
มี มีด้านบนไหม
โดดลงมาแล้ว แดม
เอ้า เฮ้ย
เฮียชักปลั๊ก
เอ้ยอันตรายที่อะไรคำเตือนอะไร เตือนอะไร
เอ้ามันบอกให้ล็อกหน้าล็อกประตูล็อกหน้าต่างเฮียถ้ากูดูไวๆนะ
เหรอเมื่อกี้เห็นบอกว่าจะจับซันตาคลอสอะไรสักอย่างเนี่ย
เออ เอา
เอาไปเร็วชิบหายเนี่ยเอา
เอ้าแล้วมึงตาย เอาไม่ตาย
ไอ้ยังยัง ยังยัง
เอาเพิ่งตื่นเพิ่งตื่นเพิ่งตื่นโอ้เฮ้ย
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วมึงเอาแล้วมึง
เอาแล้วเอาแล้ว
ยึดเข้มันมาเป็นแนวกล้องเลย
เฮ้ยไอ้เฮีย กูไอ้เฮียเอาละไอ้สัตว์หาทานเร็ว
อันนี้อะไรอะ PSP อะ
ไอ้เฮียเฮ้ย Nintendo Switch
เดี๋ยวเอา
บัตรกินแดงเฮ้ยตัวอะไรอะ กะโหลกกะโหลกถืออะไรอะ
อืม ถือดาบปะ
สกูปี้สกูปี้สเกลลิตัน
Spooky, scary skeletons and shivers down your spine.
เคยฟังอยู่เคยฟังอยู่
อุ้ยเฮียอุ้ยเฮ้ยทำไมเสียงลมไม่น่ากลัวสัตว์ไอ้เฮียบนไหนไอ้เฮียอย่าลงล่ะ
จะลงเหรอ
ข้างบนก่อนข้างบนก่อนเอาข้างบนก่อนเอาข้างบนก่อน
อ่า อ่า อ่าข้างบนข้างบนก่อน
ตอกตะปูไม่ดีไง อุ้ย
เฮ้ย
เมียมึงกูบอกแล้วมันเป็นเม้นเนี่ย
ใช่เหรอ
ดูดิดูดิ
มันเข้าไม่ได้อ่ะ
เมื่อกี้มันเอามือป้ายหมอน
ใต้หมอนกูว่าอันนี้มันสดกว่าไอ้ตรงหมอนอีกนะ
เฮ้ย เฮียเมียมึงลงไปล้างอยู่ข้างล่างปะที่มีเสื้อทีมด้วย
ไม่รู้ ไหนเสื้อทีม
นั่นไงหงแดงว่ะไอ้เฮีย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋ออาร์เซนอลนะ
ไอ้เหี้ยมึงจะลงจริงเหรอ
เฮ้ยประตูมันเปิดฮะ
ประตูมันเปิดไอ้เหี้ยเขาบอกให้ล็อกประตู นี่ไงมึงไม่ยอมดูไง
กูไม่รู้กูอยู่ดีกูก็โดน transport มาตรงเตียงเนี่ยก็
โอ้ยเชี่ยโอ้โหทำไมมันเขียววะ
เออวะ มันอันนี้วะ มัน
ไอ้นี่ป่ะกิมปะกิมปะ
ไม่รู้ไม่รู้ ไอเด็กเฮียมัน
อุ้ยโรยรอยเท้า
เอ้า
ไอ้เหี้ยเอ้า ตูปิดไม่ได้
ไม่รู้มันปิดไม่ได้
นี่ไง เหี้ยลองขวาเอ้า
ทำไมมีกล่องอะ
เออทำไมมันล้มอ่ะอุ้ย
ฟิสิกส์ฟิสิกส์ดีด้วยใช่ไหม
จริง ฟิสิกส์
<laughs>
ไอ้เหี้ยเล่นเปตองกันก่อนเดี๋ยวค่อยไปล่าผี
ไอเสียง
เฮ้ยทำไมเสียงลมมันน่ากลัวอย่างวะปิดประตูได้ไหมอ่ะ อุ้ยเหี้ย
เหี้ย
เหี้ยไมเคิลแจ็คสันเลยสัตว์ที่
ไหนวะ
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนตอนนี้กูงงเนื้อเรื่องอยู่
แล้ว เอ้ามันบอกว่าอะไรคลิก
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านเราปะเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเมื่อกี้เหมือนไม่ใช่บ้านเราเพราะ
คนละบ้านดิใช่ไหม
อ๋อเฮ้ย เฮ้ยเฮียเสียงอะไรอ่ะ
โทรศัพท์
โอ้ยเฮียกูตกใจหมด โอ้ไฟดาวไอ้เฮียอุ้ยแมงมุม
เฮ้ย มันออกมาจาก
ไอ้เฮียส
กล้องเหรอว่าแต่
ไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนให้มันกัดเร็วไอ้เฮียจะได้เป็นปีเตอร์พาร์เกอร์ยิ่งใหญ่
นอนชักตาย
เฮียไม่เป็นมนุษย์แมงมุมเหรอเฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เมื่อกี้ใช่ซานตาคลอสไหม
กูว่าไม่ใช่กูว่าเป็นไมเคิลแจ็คสันไอ้เฮีย
ไม่ใช่ไม่ ไมเคิลแจ็คสันจับเด็กหรือเปล่าเฮ้ย
เออไมเคิลแจ็คสันใส่ชุดซานตาคลอสไอ้สัตว์
เฮ้ยมันบอกว่าอย่าไปอะไรใกล้กับคนที่ใส่ชุดซานตาคลอสอ่ะใครก็ตามอ่ะ
มันเลือกได้ไหมล่ะ
<laughs> กูไม่รู้มันจะวิ่งมาหากูก่อนนะดิ
เออ
<laughs> กูอ่านไม่ทันนะเมื่อกี้เออ
เออไอ้เหี้ยบ้านใครอะทีนี้
บ้านเรานี่แหละบ้านเดิม
Oh, hell no, man. What the fuck?
โอเคเฮ้ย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 
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยมึง ไม่เห็นเหรอมึงไม่เห็นเหรอไอเวน
เฮ้ยไมเคิลแจ็คสันไอ้เหี้ย
มันมาแล้วไอ้เหี้ย
ทำไงอะต้องทำอะไรอะ
ทำไงอะทำอะไรอะกูยังไม่รู้เรื่องเลย
ไอ้เหี้ย กูไม่รู้ประตูล็อกไหมมึงหันดูประตูก่อน ไอ้เหี้ยนี่ประตูอะไรอู้
ห้องใต้ดิน
โอ้ ลีเจ็ด
อ๋อไปสับสวิตช์เหรอไปเปิดชัตเตอร์แล้วมันปิดได้ไงไอ้เหี้ยห้องใต้ดินมึงโสโครกยังวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย เหี้ยนี่ไงไม่คนรักไม่รักความสะอาดไงไอ้เหี้ย
เออสมควรตายไหม
เหี้ยไฟดูดตายซะ puzzle เหรอ
เออว่ะมันจะเป็น puzzle เอ้ยเอาอะโคตรเอา
สุดท้ายอุ้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ความจริงเราต้องไปหา puzzle ไอ้เหี้ยแต่เราแม่ง
ที่หาจริงๆคือปืนกูอยู่ไหน
เอาเออไอ้เหี้ย
เออปืนกูอยู่ไหน
เอ๊ะปืนอยู่ไหนลูกซองปะ
เออลูกซองอะ
7 มมไอ้เหี้ยนั่งแคมป์ บันไดได้ละ
โคตรแม่มึงเหอะเหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ย
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวนะมึงปืนกูอยู่ไหนกูติดมุมแล้วกูเดินติดมุมแล้ว
<laughs> กลับห้องกลับห้องเพื่อนกลับห้อง มองบนดิเฮ้ยทำไมห้องมันแดงอ่ะ
อุ้ย กูจะรู้เหรอกูไม่รู้ไอ้เหี้ยเดินเดินติดมุมไปเหี้ยมึงเล่นกูไม่ได้หรอกกูติดมุมแล้ว
ฮะ โอเค
อ๋อ ถ่ายรูป อุ้ย
เฮ้ยเฮียไมเคิลแจ็คสัน
เชี่ย เอามึงรอดไปอย่างนี้เลยเหรอวะ เฮ้ย
เฮ้ย นี่ไงเฮียไอ้นี่ซันตาคลอสออกเข้าปล่องไฟได้ยังไงสัตว์แม่งไหลลงมาเลยสัตว์ เฮียอะไรอยู่ในกล่องเมื่อกี้นะอุ้ย
เฮ้ยกู
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
เย็ดเท่
เฮียโคตรเท่เกม
ลองลองลองคิดดูอะแบบเพลงแบบ
โควิด
แล้วมึงดูหน้าแบบก่อนเข้าเกมอะ
หน้าโหลด
ไปเลยไปเลยเล่นเลย
เออไปเลย
ต้องรีบไปส่งของขวัญให้บิลลี่แล้ว ฉันว่าเนี่ยสงสัยจังเลยว่าเขาเนี่ยยังจำได้ไหมว่าฉันเนี่ยรูปร่างเป็นยังไงเขาเนี่ยไม่ได้เห็นฉันเป็นเดือนแล้วตั้งแต่ที่เขาเนี่ยไปอยู่กับพ่อของเขาเนี่ยเออแล้วทำไมต้องจากกันไปด้วยเออก็เลยถามตัวเองอ่ะเนี่ยคิดถึง
นี่
Little Billy ยังคิดถึง
เออเจ้าบิลลี่ตัวน้อย
หนู แล้วมาเกิดที่อะไร
แล้วทำไมเราเกิดตรงนี้วะแล้วทำไมเรามาเกิดตรงนี้วะ
ทำไมมาอยู่ในซอยได้
มึงเดินมาตรงนี้ทำไมเนี่ย
ไอ้อย่าถามเลยเดินดีกว่า
เขาไม่หนาววะ
I said, babe, man's not.
โอ้โหเฮียเขาไม่มีตามึงดูดิ
เฮ้ย
ว้าว ว้าวมันไม่หนาววะ
Christmas Eve วันคริสต์มาส
นี่ว้าวโมเดลเดียวกันป่ะนี่ โมเดลเดียวกันป่ะนี่เป็นสี
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช้ได้
เห็นว่าอุ้ย แมว
กวนตีนนะมึงจับแดกแม่ง คือจะทิ้งของขวัญไว้นี่แล้วหวังว่าแบบไม่เห็นน่ะไม่เห็นว่าใครทิ้งของขวัญน่ะเหมือนมาแอบแอบทิ้งไว้ให้ฮะ
อ๋อ
เออแล้วก็จะกลับบ้านน่ะ Merry Christmas บิลลี่ว่ะ ไป
เอาบิลลี่อะ
เฮ้ยทางปิดอ่ะ
ตำรวจจะให้เข้าเหรอ
นั่นดิทางมันปิดอ่ะดูหน้าตำรวจแบบ
กดไปเฮียเขามองอะไรอ่ะ
ไอ้ memes หินนั่นน่ะไอ้นั่นนั่นนิ่งๆอ่ะสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเออกลับบ้านทางนี้ไม่ได้เนี่ยเออกลับทางนั้นไม่ได้มึงก็พยายามไปเนาะ
เออ อ๋อ นี่ไงมาถูกด้วยมามู
ก็ถูกอยู่แต่ว่าถ้าแบบ
อุ้ย
ดูดิ
เอาอีกแล้ว มันเดินอ้อมไม่ได้เหรออุ้ย
ดูดิ
แล้วมาเจอซะด้วยสิเรา กลับทางเดิมไหมเพื่อนมันกลับทางเดิมได้ไหม
มันกลับได้ไหมล่ะมันไม่มีแสงแล้วอะดิมันหมุนเมาส์ช้าเนี่ยมันไม่เหมือนทาคอฟเลยเฮ้ย
วันเวทิป ปรับความไวเมาส์ดิปรับความไวเมาส์ดิ
มันปรับไม่ได้เกมอันนี้เอง
เพราะว่าเขาตกบันไดไว้เขาสื่อทอสซอสมะเขือเทศมาอย่าไปแจ้งตำรวจเลย อุ้ยต่อยได้ด้วย
เฮ้ย เฮ้ยต่อยได้อะโคตรเอา
อุ้ย ต่อยได้
เย็บเย็บขวาเย็บ
ต่อยได้
เย็บ
เกมดีเกมดีทาคอปต่อยไม่ได้เกมดีกว่าทาคอปละเข้าไม่ได้ต้องเข้าอยู่ฝั่งฝั่งขวา
เล่นอยู่ Subway Surfers
เออ Subway Surf ต้องหาสเก็ตแต่ตำรวจมาไล่
เอ้ย
ทำไมเขามาพร้อมกับเสียงแต่
ไม่รู้มันน่าจะเป็นเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนมันเดินอ้อม
เขาเดินวนเขาเดินวนเขาเดินวนมันล้ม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 ต้องเราต้องแอบเราต้องแบบมันนั่งได้ป่ะมันนั่งได้ป่ะ ย่อได้ไหม
เอางี้ดีกว่าเดินตามหลังมัน
ต้องแอบกูว่าโดนไล่ชัวร์
จริงกูว่างั้น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดินตามหลังมันถือปืนมันถือปืนหรือถือขวานวะ
ขวาดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยค่อยๆไปค่อยๆไป ลองเดินเข้าซ้ายก่อนไปละกูไปละกูไปละทางตรง
ไปไปแล้วกูไปแล้ว
ไปละกูบาวอล์กเฮ้ยมึงไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาไม่ได้
ต้องการแฉลง
แล้วจะไปเอาตรงไหนอะ
ต้องการแฉลงประตูมันแจมี
ท บ
ถีบทีบมันก็ได้ยินเสียงดิ
ไอ้เหี้ยต้องเดินกลับไปเหรอ
เออดิ แฉลงมันอยู่ไหนวะ
แย่แล้ว
ไอ้เซฟแฉลงมันอยู่ไหนวะ
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยแคมป์เหรอ
มีเนี้ยมีลาปัวไหมยิงหัวมันดิ
ลาปัว thermal ส่อง
เออ ส่งทางไกลให้หน่อย
เอออุ้ย หลบหลังเสาหลบหลังเสาจิโก้จิโก้จิโก้
เจอ กดอีกดอีเอียงดูได้ไหม
กดอีกดอีกดอีเอียงดูเอียงดู อุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งมันยังไม่เดินไปอ๋อ กูตกใจเองอะขอโทษที
มันเหมือนมันไม่ได้ยินเสียง
เดินตามหลังเราเดินตาม
ไม่ได้เสียง
หูมันหนวกหูมันหนวกหูมันหนวก กล่องมันมีกล่องมึงเห็นกล่องปะมันมีกล่อง
ไอ้ควาย ไอ้ควายนี่มันโง่เว้ย
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง ไปไป
มันจะเห็นงี้
ไปไป ไปแล้ว
บืดเลยที
ไปแล้ว
ห้องน้ำ
มันห้องน้ำไอ้ห้องน้ำมันจะมีแฉลงได้ไงวะ
มันจะมีอะไร แล้วชะเลมันอยู่ไหนนะ
กูว่าแฉลงอยู่ในกล่องกลางนั่นแน่นอนเลยแน่เลยเฮียแล้วเราจะเปิดยังไงอะ
ไอ้กล่องนี้อะนะ
จำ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 เออลองเปิดดูเปิดได้ไหม
มันเป็นกล่องเพลง
ไม่ได้ มัน
มันเป็นกล่องเพลง
ไม่ ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมันมีซอยเข้าข้างหลังมันมีซอยนี่ไงเห็นปะขวา ขวาเดินขวาเข้าไป
โอ้ห้องน้ำห้องน้ำอีกอันหนึง
นี่แหละนี่แหละ อุ้ย ตำรวจ
แล้วแฉลงอะ
แล้วแฉลงอยู่ไหนอะ
โอ้ยเฮียอะไรไอ้เวนฮัลโหล
แล้วแฉลงอยู่ไหนอะ
มันกูไม่รู้เซฟ
กูว่านะแฉลงเหน็บอยู่ตูดซันตาคลอสไว้มึงต้องล้วงไปเอา
หรอวะ
หรือมันอาจจะซ่อนในกางเกงก็ได้แฉลงอาจจะอยู่แถวๆนี้เลยเว้ย ตามโต๊ะตามนี่ไงนี่ไงเห็นปะซ้ายมือซ้ายมือบนโต๊ะนั่นไงเอาไม่ใช่ไอ้เหี้ย
เวนไอ้เซฟ
เออวนไปวนเวียนเทียนเวียนเทียน เวียนเทียน
เดินเดินจงกรมไปเดินจงกรมไป
เวียนเทียนเวียนเทียน ไอ้เหี้ยวนอีกรอบนึงยกขึ้นเมรุเผาได้เลยนะ เนี่ยลองเดิน
เฮ้ยเดินมันเดินมันเดินได้เหรอวะ
ไปดูอาจ นี่ไงนี่เดินได้
For what is a man? What has he got?
มันเหมือนเดินไปเรื่อยๆเลยเซฟ
If not himself, then he has not.
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอเวนมาซ่อนอยู่นี่
ว้าว เดินหาตั้งนานนี่ บ้าบอน่ะ อ้าวแล้วทางตรงอีกแล้วตำรวจตายอีกหนึ่งเฮ้ย
กูว่ามันฟันเราทีเดียวไม่ตายเว้ย เชื่อไหม
เชื่อ
เชี่ยมันเหมือนเขาวงกตเลยมันจะมาตามไล่เราในนี้เปล่าวะนี่ไง
นั่นไงแฉลงไอ้ภาพไล่สาม ภาพไล่สาม อุ้ย มันมาแล้วได้เวลาหวดได้เวลาสู้ อุ้ยเอาไว้ได้แล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
จุกเดอะเจี๊ยก
แล้วมึง
จุกเดอะเจี๊ยก
โอ้โห
จุกเดอะเจี๊ยก
โอ้โหไอ้เหี้ย stamina หมดได้เลยเซฟ
เก็บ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  moonwalk
มาดิมาดิ
วิ่งต่อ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 
อ๋อได้อยู่ได้อยู่โอ้โหกูใจมาเลยที่ไป
รอ ไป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  เรา moonwalk ไม่ได้เหรอวะ
ได้ได้
โอ้มันไม่มาละ
เฮ้ย มันกลับไปว่ะ
มันไม่ได้เราไม่ต้องอยู่กับมันเราไม่ต้องอยู่กับมัน โอ้ อะ เสียงประตูเหรอนั่นอะ
เออดิ
ไม่หยอดน้ำมันเหรอวะ
แฉลงไม่ไม่
มันจะจบแค่นี้เหรอเอ้า
อ๋อ อีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึง
เอาอีฟัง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 
ไอเซฟตัวเรามันบอกว่าทำไมอยู่ดีพื้นที่มันก็เงียบไปคนอื่นหายไปไหนกันหมด
แย่ละเขานอนกันหมดแล้วมั้งเราไปเดินวนอยู่ในนั้นประมาณ3 ชั่วโมงได้อะ
<laughs>
มันคงจะมีคนให้มึงหรอมั้งเฮ้ยเสียงประตู นี่ไงออกทางนี้ ก็ว่าเจอแน่นอนเลย
มันบอกว่าใกล้ถึงบ้านแล้วอ่ะแต่ประตูเนี้ยมันต้องเนี่ยต้องผ่านประตูนี้ไปอ่ะผ่านรั้วดิเออ
เอาละไอ้ สำรวจอีกแล้วแล้วกูจะรู้ไหมว่าขวานมันอยู่ไหนอ่ะ นั่นไงเหี้ย
อ้าวโอ้โห
ขวานอยู่กับแม่งไง
โอ้ยเฮียมันมาจากไหน
อุ้ย
ไม่ไม่
ขวด
ไม่
เออตายจนได้
ชิบหายแล้วมันวิ่งเร็วกว่าเมื่อก่อนไหม กูสังเกตได้อะ
ลองเดินเข้าไปดูซอกนี้ดิที่เรา
นี่เนี่ยไอเซฟมึงเห็นสีน้ำเงินนะ
เห็น
กูมั่นใจว่าเป็น objective เราเว้ย
ลองเดินไปดู นี่ไงขวาน
มา
ไปได้เวลาสับ
เราจะหน้าด้านเกินไปไหมถ้าเราวิ่งวิ่งไปพังประตูเลยอะ
ดูอิด เลือกได้ไหม
ไปแล้วไปแล้ว
Let's go ลันลัน
ไปแล้วไปแล้วเฮีย
เชาะ เอ้าไอ้
ต่อดิ
ต้องพูดก่อนเหรอมันสับไม่ได้ไม่เลยเหรอ สับเลยเฮียถือขวานมาอย่างงี้ไม่ต้องพูดแล้วประตู
ไม่ประตู เฮ้ย eviction notice
ประกาศอีกแล้ว
มันบอกว่าอะไรวะเกินกำหนดการอยู่อ่ะค่าเช่าอ่ะ
เอ้าไม่จ่ายค่าเช่า
เอาไอ้เหี้ย แล้วมันล็อกมันเอากุญแจไปด้วยอ่ะเอ้ยไม่ใช่มันเปลี่ยนกรไปด้วยเฮ้ยเขาบ้านไม่ได้ไอ้เหี้ยบ้านโดนยึด
เอา ไปเดินกลับทางเดิมอ่ะแล้วออกซ้ายออกขวาดิ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ออกขวา อ๋อขึ้นข้างบน
แล้วไอ้เหี้ยไหนแม่งมันสร้างบันไดขึ้นมาทางรถไฟเลยเฮ้ย
ไอ้นี่ไงสะพานรถไฟประเทศไทยอ่ะกรุงเทพอ่ะมึงลองไปดูดิ
ไม่เคยดิสถานีรถไฟปะ
สถานีรถไฟ
เฮ้ยมันมีจุดเขียวๆอ่ะกูเดาเว้ยจุดเขียวๆคือกล่องกระสุนเว้ยส่วนสีน้ำเงิน
ได้เวลาดูมได้เวลา Doom Slayer เหรอ
เออ
อุ้ยนี่ปืนเอาแล้ว
เอาแล้ว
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 เอาละไม่กลัวอะไรละต้อง moonwalk เลย
เออ
เอามาแล้วใส่
เฮ้ย
มา ตาตาแล้วไงกูมีปืนมึงจะเดินติดขาเป็ดอะไรแล้ว
กูรู้
หันไป
Get man. Yeah, blood. Keep engine function now, fam.
นัดเดียว
อ๋อดูมันดูดิ
เอา
อ้าว กูยิงโดนแล้วไอ้เซฟ
แมวขวานแมวขวานไอ้เหี้ยแล้วมึงจะรีบยิงทำไม
ก็กูยิงโดนแล้วกูมั่นใจว่ากูยิงโดนแล้วมึงมาปะ
กลับมัน
มา
มาตะกี้ล่าไอ้สัตว์ต้องตะกี้โอ
มา นี่ไง นี่ไง
ทุย ทุยทุย
เอ้ยคุณ ฆ่าซานต้าแล้วอ่ะ
You kill the Santa แล้วไง
Merry Christmas
ไอ้คริสต์มาส เฮ้ย
สุขสันต์วันคริสต์มาส
ไม่มีลูกซองเหรอ จบละ